ที่สภาก่อนละกันเนาะวันนั้นเขาทางคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยก็ยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยมีเป้าหมายที่แก้ปัญหาเร่งด่วนเขาก็วางไว้สามระยะก็คือระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาว
ก็มีการแถลง ของการคลัง ค่ะ ใช่
นะคะก็คือระยะสั้นแน่นอนก็มีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นค่าใช้จ่ายด้วยนโยบายการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวตรงเนี้ยที่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีก็มีแนวทางให้กระทรวงการคลังอ่ะไปศึกษารายละเอียดดีเทลต่างๆในเรื่องของเม็ดเงินจะเอาจากตรงไหนมาเพราะมีหลายคนตั้งคำถามว่าอ่าแล้วจะเอาเงินตรงเนี้ยห้า
อืม
ห้าแสนกว่าล้านเนี่ยทั้งหมด
มาจากไหน
ใช่ค่ะเพราะว่าให้ตั้งแต่คนอายุสิบหกปีขึ้นไปนะคะที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้ได้ทุกคน
ใช่
รวมๆแล้วก็ประมาณ ห้าแสนหกหมื่นล้านบาท
ใช่ซึ่ง
คนก็กังวลว่าเอ๊ะจะเอาเงินตรงไหนค่ะ
เอามาจากไหนซึ่งก็มีอย่างผู้ว่าแบงก์ชาติเองก็บอกว่าให้เป็นกลุ่มเฉพาะที่จำเป็นไหม
อืม อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยของผู้ว่าแบงก์ชาติที่ออกมาพูดว่า
อืม
ควรจะเป็นกลุ่มเฉพาะไหม เพื่อเป็นการใช้เงินที่มีกรอบจำกัด
ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะว่าเกรงว่าเพดานหนี้สาธารณะจะเกินเพดานหนี้นั่นเองนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่แน่ใจวันศุกร์หรือวันพฤหัสที่ผ่านมาก็ไม่เห็นมีประชุมเรื่องด่วนเรื่องด่วนเกี่ยวกับงบประมาณ
อืม ใช่ อืม ค่ะ
นะคะเกี่ยวกับงบประมาณอาจจะมีการสำรองเงินขาดดุลไว้หรือเปล่าตรงนี้เดี๋ยวจะลองดูกันอีกทีนะคะแต่ส่วนที่แน่ๆก็คือตอนนี้ในเรื่องของค่าไฟฟ้า
ใช่ อัน
ค่าไฟฟ้าแน่นอนก็คือจะย้อนหลังตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนะคะไปจนถึงเดือนธันวาคมนี้จากที่มติของคณะกรรมการกำกับกิจการหรือกกพเนี่ยที่อนุมัติค่าไฟฟ้าไปแล้วที่
อืม จ้ะ
สี่บาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อหน่วย
ก็เหลือ สี่บาทสิบสตางค์
สี่บาทสิบสตางค์ต่อหน่วยเห็นแว่วๆมานะคะแว่วๆมาว่าอาจจะลดลงไปต่ำกว่าสี่บาท สี่บาทสิบสตางค์ต่อหน่วยก็เป็นไปได้อาจจะเป็นค่า
อา
เอฟ ที งวดปีใหม่หรือเปล่างวดที่หนึ่งของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือเปล่า
ใช่เพราะจริง ๆ แล้วที่แพงสุดคือค่า เอฟ ที ถ้าเรา เราลดค่าเอฟ
ใช่ค่ะ
ที ได้ส่วนหนึ่งก็น่าจะช่วยได้
อืม ค่ะค่า เอฟ ที คือค่าไฟฟ้าผันแปรนั่นเองซึ่งซึ่งรวมหลายๆอย่างนะคะกว่าจะรวมกันกันเป็นค่าค่าหน่วยไฟฟ้าที่เราใช้กันแต่ก็ส่วนของผู้ที่มีรายได้น้อยหรือกลุ่มเปราะบางเนี่ยทางรัฐบาลก็กำลังพิจารณาหาแนวทางช่วยเหลือในส่วนของหากใช้ไฟไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนน่ะอาจจะได้ราคาที่ถูกลงอย่างที่ผ่านมาก็ได้ที่ประมาณสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อหน่วยนะถ้าจำไม่ผิดจากที่ขณะที่เราขึ้นไปสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วย
ใช่ อือฮึ ค่ะ อืม ใช่ อืม
นะคะก็ลดลงมาเกือบบาทหนึ่งนะคะแต่เดี๋ยวเราก็รอดูมาตรการตรงนี้ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราจะมารายงานให้ฟังส่วนเรื่องก๊าซหุงต้มนี่ก็ชัดเจนแล้วค่ะก็ยังคงตรึงไปที่สี่ร้อยยี่สิบสามบาทต่อถังสิบห้ากิโลกรัม
ใช่ก็ช่วยได้อยู่ อืม ไปก่อน
อ่าจริงๆแล้วจะต้องมีกำหนดปรับขึ้นแล้วล่ะค่ะปรับขึ้น
ใช่ ๆเพราะว่าครบสาม เดือนที่เขากำหนดให้แล้ว
ใช่ใช่ค่ะก็ขยายไปอีกสามเดือนนะจะถึงเดือนธันวาคมนี้เช่นกัน